บุรีรัมย์สงกรานต์คาร์นิวัล นี่คือสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สงกรานต์อันดับหนึ่งของประเทศไทย นี่คือสงกรานต์ที่จะถูกถ่ายทอดความสนุกสนานและความยิ่งใหญ่ไปทั่วทั้งเอเชีย นี่คือสงกรานต์ที่มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 100,000 คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นี่คือสงกรานต์ที่จะถูกกล่าวขานถึงความสนุกสนานไปอีกนานแสนนาน นี่คือสงกรานต์บุรีรัมย์สงกรานต์แห่งประเพณีไทย ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นสงกรานต์คาร์นิวัลระดับโลก บุรีรัมย์สงกรานต์คาร์นิวัลพบกับขบวนรถสงกรานต์คาร์นิวัลมากกว่า 20 ขบวนที่จะมาสร้างสีสันความสนุกสนาน ตื่นตาตื่นใจ และส่งสงกรานต์บุรีรัมย์เป็นมหกรรมความสนุกสนานระดับโลก ฉ่ำเย็นกับอุโมงค์น้ำและสายน้ำที่จะมาดับร้อนให้กับทุกๆคนที่มาร่วมสนุกในงานนี้ สนุกสนานกับการแสดงของศิลปินร้อง เล่น เต้น ลำ กันแบบไม่มีหยุดตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน สาดแสงสีที่สวยงามกับช้างบุรีรัมย์มิดไนท์สงกรานต์ที่หน้าไอโมบายสเตเดียม มันไปกับศิลปินที่มีแฟนเพลงมากที่สุดในประเทศ มียอดวิวรวมกันกว่า 1,000 ล้านวิว ตะลุยปาร์ตี้โฟมกับบ่อโฟมยักษ์ใหญ่กว่าทุกปี สนุกกว่าทุกปี พิเศษสุดก่อนจะสนุกสนานกับบุรีรัมย์สงกรานต์คาร์นิวัลขอเชิญชมการแข่งขัน มอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์เอเชียฟรี ด้วยการสนับสนุนของบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจำกัด ความสนุกแบบนี้ ความมันแบบนี้ ความตื่นเต้นแบบนี้ ความยิ่งใหญ่แบบนี้ มีที่นี่ที่เดียว บุรีรัมย์สงกรานต์คาร์นิวัล 13-14 เมษายนนี้ตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาที่จังหวัดบุรีรัมย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่าน